เรื่องแอนนาเบลเมืองไทย นี่มันแอนนาเบลเมืองไทยแลนด์ชัดๆ เมื่อสมาชิกกลุ่ม Facebook แนวเล่าเรื่องผีกลุ่มหนึ่งอย่างคุณแบงค์ได้ออกมาเล่าถึงประสบการณ์ในวัยเด็ก ซึ่งทั้งบ้านไปได้หุ่นลองเสื้อมือสองมาจากร้านขายของเก่าที่ภูเก็ต ครั้งที่ได้ไปเที่ยว หลังจากเอากลับมาตั้งโชว์ในบ้าน ก็มีเหตุการณ์สุดแปลกประหลาดเกิดขึ้นในทุกๆวัน ในแบบที่คุณจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องเล่าผีที่ผมประสบพบเจอมาด้วยตนเองเมื่อ 14 ปีก่อน ขณะที่ครอบครัวผมได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะภูเก็ต ในร้านขายของเก่าร้านหนึ่ง เราได้เจอกับหุ่นลองเสื้อ เหมือนกับที่ตามร้านเสื้อผ้าใช้แสดงสินค้าอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งแม่ผมสนใจที่จะซื้อเพื่อนำไปจัดไว้ในห้องพระ ตอนนั้นเราซื้อมาด้วยราคาที่ถูกมาก จนกระทั่งพ่อเอากลับมาประกอบที่บ้าน หุ่นตัวนั้นถูกสวมใส่ด้วยเสื้อราชปะแตนแบบไทยประยุกต์ ซึ่งเป็นเสื้อสีขาวแขนยาว ปิดคอ เพียงแต่ท่อนล่างจะเป็นกางเกงขายาว แทนที่จะเป็นโจงกระเบน ช่วงแรก ๆ ผมก็กลัวทุกครั้งที่ผ่านห้องพระ ซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้นสองของบ้านตามประสาเด็กๆ แต่สุดท้ายก็คุ้นเคยและชินไปเอง เนื่องจากไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งอาทิตย์ที่ 3 ในวันหยุดผมชวนเพื่อนบ้านใกล้กันมาเล่นที่บ้าน เราเล่นซ่อนแอบกัน โดยที่ผมนั้นไปซ่อนเอาบนชั้นที่ 3 ของบ้าน ตอนที่ผมแอบเพื่อนอยู่นั้น ผมได้ยินเสียงฝีเท้าของมันเดินขึ้นมาตามหาอย่างชัดเจน แต่จู่ๆฝีเท้าก็วิ่งกลับลงบันไดไป ผมจึงลุกขึ้นมาจากทางหน้าต่างห้อง เห็นเพื่อนวิ่งออกประตูไปข้างนอกบ้านแล้ว ผมจึงวิ่งตามลงไป จนถึงบ้านเพื่อนแล้วถาม มันบอกแต่เพียงว่า ถ้าหากจะเล่นอีกจะไม่ไปเล่นที่บ้านผมแล้ว ถามไปถามมามันจึงยอมเล่าว่า ตอนที่มันเดินขึ้นมาถึงชั้นสองกำลังจะขึ้นบันไดชั้นสามอยู่นั้น มันกลับเห็นเงาสะท้อนบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในกระจกที่ประตูเลื่อนของห้องเก็บของ ซึ่งพอจ้องดูดีๆแล้วก็พบว่ามันคือหุ่นที่ตั้งในห้องพระที่อยู่ตรงกันข้ามกับห้องเก็บของนี่เอง หุ่นลองซื่อธรรมดาที่ไม่ควรมีกลไกเคลื่อนไหวกำลังเดินย่ำย่ำออกมาจากในห้องพระ เพื่อนผมตกใจหันไปดูก็เห็นหุ่นที่ว่ามายืนหยุดกึกอยู่เกือบจะถึงหน้าประตูห้อง นั่นเองเป็นเหตุผลที่ทำให้มันถึงรีบวิ่งกลับบ้าน หลังจากนั้นก็ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก โดยปกติตอนนั้นผมจะนอนห้องเดียวกันกับพ่อ แม่และน้องชาย ส่วนพี่ชายจะแยกไปนอนห้องส่วนตัวอีกห้อง คืนนั้นก็เช่นกัน จนกระทั่งกลางดึก จู่ๆก็มีเสียงหมาที่เราเลี้ยงไว้ในบ้าน มาเห่าอยู่หน้าประตูห้องนอน อีกทั้งยังมีเสียงแกรกกรากคล้ายกับเสียงเล็บข่วนด้วย ทั้งที่ปกติมันไม่เคยเห่าในเวลาแบบนี้มาก่อน พ่อผมจึงร้องเรียกออกไปให้มันหยุดเห่า แต่มันก็ไม่ยอมหยุด จนพ่อต้องออกไปพามันเข้ากรงที่ชั้นสองแล้วล็อกเอาไว้ หลังจากนั้นไม่นานเท่าไหร่ ก็มีเสียงควนแกรกรากดังขึ้นอีก สลับกันกับเสียงเคาะประตู ทั้งๆที่หมาก็อยู่ในกรงที่ล็อกกุญแจเรียบร้อยแท้ๆ พ่อร้องเรียกด้วยคิดว่าอาจเป็นลูกคนโตที่อยู่อีกห้อง แต่ไม่ปรากฏเสียงขานตอบ คราวนี้เราเริ่มคิดกันแล้วว่าอาจจะเป็นคนบุกรุกงัดแงะเข้าบ้านหรือเปล่า พ่อลุกขึ้นไปล้วงปืนออกมาจากกระเป๋า เดินออกไปที่หน้าประตูแล้วค่อยๆ แง้มประตูดังเอียดอาร์ต แต่ยังไม่ทันที่แสงจะรอดเข้ามาจนเห็นว่าเป็นใคร ประตูก็ปิดลง โครม แล้วล็อกลูกบิด อย่าไปเปิดประตูเด็ดขาดนะ ห้ามเด็ดขาด ไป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 นอนเร็วๆ พ่อตะโกนสั่งทุกคน ผมกับน้องนอนตามที่พ่อสั่ง แต่ใจก็ไม่ได้หลับทันทีจนได้ยินบทสนทนาระหว่างพ่อกับแม่ที่ยังคุยกันเงียบๆ หากใครอ่านเรื่องผีบ่อยๆ คงจะรู้นะครับว่าพ่อผมไปเจออะไรมา หุ่นในห้องพระนะสิมายืนอยู่หน้าประตู พ่อแง้มออกไปเห็นมันจ้องหน้ามาทางนี้ด้วย เช้านั้นผมตื่นมาก็เห็นพระมากันเต็มบ้าน โดยพระท่านแนะนำว่าให้นำหุ่นไปไว้วัดเถอะ แต่เนื่องจากพ่อผมต้องไปทำงาน ยังไม่สะดวกที่จะขนไปไว้กระทันหัน และกะกันไว้ว่าจะไปพรุ่งนี้ นั่นหมายความว่าเรายังต้องอยู่ร่วมกับเจ้าหุ่นผีตัวนั้นอีก1 วัน 1 คืน หลังจากนั้นผมได้ไปดูที่ห้องพระ พบหุ่นตัวนั้นตั้งอยู่ที่เดิม โดยมีสายสิญจน์พันรอบมือ รอบแขนและขา แม่สั่งกำชับอย่างเด็ดขาดว่า ห้ามใครเข้าไป หรือเปิดประตูห้องนี้นะ แล้วลงกลอนล็อกกุญแจปิดตายเอาไว้ และคืนนั้นเอง ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของประสบการณ์ขนหัวลุกกับหุ่นผีตัวนี้ พวกเราเข้านอนกันเร็วกว่าปกติ โดยที่เราสัญญากันว่า หากเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราไม่ออกจากห้องนอนเด็ดขาด เราจะอยู่ในนี้จนกระทั่งสว่าง ส่วนพี่ชายผมเนื่องจากอายุ 20 แล้ว เขาต้องการความเป็นส่วนตัวและไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร จึงนอนที่ห้องของตนเหมือนเดิม คืนนั้นค่อยๆผ่านไปช้าๆ ในห้องเงียบมากแทบไม่มีใครคุยกันเลย ผมไม่รู้ตัวว่าหลับไปตอนไหน แต่สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงพี่ชายจากห้องข้างๆ ร้องลั่น เหมือนตกใจกลัวอะไรบางอย่าง ผมและน้องกลัวจนร้องไห้ พ่อผมรีบลุกแล้ววิ่งออกไปที่ห้องของพี่ชายทันที โดยที่แม่ผมกอดเราไว้แน่น จนสักพักก็ได้ยินเสียงพ่อร้องตะโกนตามมา เอ้ย แล้วพี่ชายกับพ่อก็กระโจนเผ่นเข้ามาในห้องแล้วลงกลอนทันที คืนนั้นเรากอดกันกลมทั้ง5 คน เรื่องราวในคืนนั้นผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง พี่ผมร้องทำไม แล้วพ่อหนีอะไร จนกระทั่งผ่านไป 14 ปี ผมนึกเรื่องนี้ขึ้นได้ เลยถามแม่ถึงเหตุการณ์วันนั้น แม่เล่าให้ฟังว่า คืนนั้นพี่ชายนอนอยู่ที่ห้อง แล้วได้ยินเสียงคนร้องเพลงดังขึ้นมาจากชั้นสองข้างล่าง พอนึกดูดีๆแล้วภายหลัง ก็รู้สึกได้ว่าเสียงนั้นไม่เหมือนภาษาไทย แต่ตอนนั้นพี่ชายเข้าใจว่าเป็นผมที่ลงไปเล่นแล้วร้องเพลงอยู่ข้างล่าง เนื่องจากเสียงค่อนข้างเล็ก จึงตะโกนไปว่าไปเงียบๆหน่อย คนจะนอน แต่ผ่านไปสักครู่ก็มีเสียงเปิดประตูแง้มเข้ามาในห้องพี่ชาย เนื่องจากในห้องมืดและแสงจากข้างนอกที่ส่องย้อนเข้ามาทำให้พี่ผมไม่สามารถเห็นได้ชัดว่าเป็นใคร ใครบางคนนั้นเดินเข้ามาพร้อมกับร้องเพลงและปรบมือไปด้วย จนกระทั่งมาหยุดที่ข้างเตียง พี่ผมยังเข้าใจว่าเป็นผม จึงบอกไปว่าถ้าจะเล่นก็ไปเล่นกับแม่ที่ห้องไป ขาดคำนั้น จู่ๆหัวของใครคนนั้นก็หลุดปุ๊บหล่นมากองกับพื้น แต่อนิจจาหัวนั้นก็ยังคงร้องเพลงของมันต่อไป พี่ผมจึงร้องลั่นจนพ่อเข้ามา เห็นเป็นหุ่นผีจากห้องพระนั่นเองที่ยืนอยู่ตรงนั้น โดยที่หัวลงไปกองอยู่ด้านล่าง ส่วนมือหยุดกึกในท่าปรบมือ ตอนนั้นผมยังเด็กจำเรื่องราวไม่ค่อยได้ แม่เล่าให้ฟังต่อว่า เช้านั้นเราก็นำหุ่นไปไว้วัด แล้วสวดทำขวัญกันทั้งครอบครัว ส่วนตัวหุ่นนั้น ทางวัดทำพิธีแล้วนำไปฝังไว้ในป่าช้า ประสบการณ์เรื่องเล่าผีของบ้านผมก็จบลงตรงนั้น
เรื่องผีมาจนถึงจุดนี้ก็คงอยากทราบความเป็นมาของหุ่นตัวนั้น หลังจากนั้นผ่านไป เรามีโอกาสได้กลับไปเที่ยวภูเก็ตอีกครั้ง และได้กลับไปที่ร้านขายของเก่า ได้เจอลุงคนขายเดิมและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ลุงแกเล่าว่าเดิมทีหุ่นนี้มีชาวมุสลิมมาขายให้ที่ร้านถูกๆ เนื่องจากเขาก็เจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนเรา คือหุ่นมันชอบย้ายที่เอง แต่ตอนที่อยู่ที่ร้านลุงไม่ได้สนใจหรือสังเกตอะไร เนื่องจากของในร้านก็ค่อนข้างเยอะ ส่วนวัดนั้นเราก็ไม่ได้กลับไปอีกเลย เนื่องจากภายหลัง พ่อผมได้ย้ายไปประจำการที่ภาคใต้ ผมและครอบครัวจึงย้ายไปอยู่ที่สุราษฎร์ธานี จนกระทั่งผ่านไปกว่า 10 ปี พ่อผมต้องกลับไปทำเรื่องเกษียณอายุราชการที่กรุงเทพ เราถึงได้แวะไปที่วัดนั้นอีกครั้ง แต่สิ่งที่ได้ยินจากพระเจ้าอาวาสเป็นอะไรที่ชวนขนลุกสุดๆ ท่านเล่าว่าภายหลังฝังหุ่นตัวนั้นไว้ได้ราว3 สัปดาห์ จู่ๆหุ่นที่ควรถูกฝังอยู่กลับหายไป ทิ้งไว้เพียงหลุมเปล่าๆ ไม่มีใครรู้ว่าหุ่นตัวนั้นหายไปไหน หรือหายไปได้ยังไงจนทุกวันนี้ และยังมีเรื่องเล่าอีกว่า หลังจากที่หุ่นถูกฝังไว้ในป่าช้า ซึ่งปกติจะมีพวกวัยรุ่นเกเรมามั่วสุมกัน กลับไม่มีใครมาอีกเลย แม้กระทั่งเด็กแถววัดก็ไม่ไปวิ่งเล่นแถวนั้นกัน หลังจากได้ฟังเราก็รีบลากลับทันที ด้วยกลัวว่ามันจะตามติดขึ้นรถมากับเราด้วย